สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูเมย์ เด็กๆค่ะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าคุณครูเมย์เนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะ จะมีคุณครูอีกหนึ่งท่านนะคะ มาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักกันนะคะ ซึ่งห้องชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ จะมีคุณครูที่ประจำอยู่ถึง2ท่านนะคะ จะมีคุณครูเมย์แล้วก็คุณครูท่านนี้อีกหนึ่งท่านนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ จะให้คุณครูท่านนี้แนะนำชื่อนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสำหรับวันนี้กันนะคะเชิญคุณครูเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อครูเอนะคะ ปวีณาวิชัยเกตค่ะ
นี่นะคะเด็กๆค่ะคุณครูเอนะคะ ก็จะมาช่วยเรานะคะ สอนแล้วก็ดูแลเด็กๆกับคุณครูเมย์นะคะ ก็เท่ากับว่าห้องชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ จะมีคุณครูถึง2ท่านเลยนะคะ ก็มีคุณครูเมย์แล้วก็คุณครูเอนะคะนี่นะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาเรียนหนังสือกันแล้วนะคะเด็กๆค่ะซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เรื่องทักษะภาษาไทยนะคะเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนหนังสือกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆนะคะมา อ่านออกเสียงนะคะ ตัวพยัญชนะนะคะ ภาษาไทยนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะ บอกข้อตกลงก่อนนะคะเด็กๆค่ะ คือ คุณครูเมย์นะคะ จะต้องอัดหน้าจอนี้นะคะสำหรับเด็กที่ไม่ได้เข้า zoom นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณครูเมย์นะคะจะให้เด็กนะคะ ปิดไมค์นะคะ เพื่อไม่เป็นเสียงรบกวนนะคะเด็กๆค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ปิดไมค์นะคะ ก็จะมีเสียงแทรกนะคะเด็กๆค่ะแล้วอาจจะทำให้เด็กๆที่เรียนย้อนหลังเนี่ย เรียนไม่รู้เรื่องแล้วก็ได้ยินไม่ชัดนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนอ่านออกเสียงพยัญชนะก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ เมื่อคุณครูเมย์อ่านให้เด็กๆฟังแล้วนะคะและเด็กก็ออกเสียงตามคุณครูเมย์นะคะเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกตัวนี้นะคะ คือตัวกอไก่นะคะ ตัวนี้คือกอไก่นะคะ แต่เราจะออกเสียงว่ากอ แล้วเรานะคะจะอ่านว่ากอไก่กอ กอไก่กอ แบบนี้นะคะ เด็กๆค่ะตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะคือตัว ขอไข่นะคะ ขอไข่นะคะจะออกเสียงขอ ขอไข่ขอ นี่นะคะ ขอไข่ขอ ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะคือขอขวดขอ ขอขวดขอนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะคือตัวคอควายคอ คอควายคอนะคะ นี่นะคะเด็กๆค่ะคอควายคอ ตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัว คอคนคอ คอคนคอนี่นะคะคอคนคอ ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ คือตัวคอระคังคอ คอระคังคอ เด็กๆคะเด็กๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ คุณครูเมย์จะอธิบายนะคะว่า มีคุณครูอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในห้องนี้นะคะ ชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ จะมีคุณครูสองท่านนะคะ ก็คือมีคุณครูเมย์แล้วก็คุณครูเอนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ คือตัวงอ งู งอ งอ งู งอ ตัวต่อมาค่ะ จอ จาน จอ สวัสดีครับ จอ จาน จอ จอ จาน จอนะคะตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ คือตัวฉอ ชิง ฉอ ฉอ ชิง ฉอ ตัวต่อมาค่ะ ชอ ช้าง ชอ ชอ ช้าง ชอ ตัวต่อมาค่ะ ซอ โซ่ ซอ ซอ โซ่ ซอ ตัวต่อมาค่ะ ช่อ เชอ ชอ ชอ เชอ ชอ นะคะ ตัวต่อมาค่ะเด็กๆค่ะ ยอ หญิง ยอ ยอ หญิง ยอ ตัวต่อมานะคะ ดอ ชะ ดา ดอ ดอ ชะ ดา ดอ ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ คือตัวตอประตักตอ ตอประตักตอนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ คือถอฐานถอ ถอฐานถอนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ คือตัวทอนางมนโท ทอ ตัวทอนางมนโท ทอนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้คือตัวทอผู้เท่าทอ ทอผู้เท่าทอ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้ค่ะ นอ เนน นอ นอ เนน นอ ตัวต่อมาค่ะ ดอ เด็ก ดอ ดอ เด็ก ดอ นี่นะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียน นอกเหนือจากตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนตัวนอเนนแล้วก็ดอเด็กนะคะ เราจะมาเรียนวิธีการเขียนนะคะ ว่าเขียนอย่างไรแล้วก็หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ แต่เดี๋ยวเราอ่านทบทวนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันนะ ตัวต่อมาค่ะ ตอ เต่า ตอ ตอ เต่า ตอ ตัวต่อมาค่ะ ถอ ถุง ถอ ถอ ถุง ถอ ตัวต่อมาค่ะ ทอ ทหาร ทอ ทอ ทหาร ทอ ตัวต่อมาค่ะ ทอ ธง ทอ ทอ ธง ทอ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้คือนอหนู นอ นอ หนู นอ ตัวต่อมาค่ะ บอใบไม้ บอ บอใบไม้ บอ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้คือ ปอ ปา ปอ ปอ ปา ปอ ตัวต่อมาค่ะ ผอ ผึ้ง ผอ ผอ ผึ้ง ผอ ตัวต่อมาค่ะ ฝอ ฝา ฝอ ฝอ ฝา ฝอ ตัวต่อมาค่ะ พอ พาน พอ พอ พาน พอ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้คือ ฟอ ฟัน ฟอ ฟอ ฟัน ฟอ ตัวต่อมาค่ะ พอสำเภา พอ พอสำเภา พอนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้คือ มอ ม้า มอ มอ ม้า มอ ตัวต่อมาค่ะ ยอ ยักษ์ ยอ ยอ ยักษ์ ยอ ตัวต่อมานะคะ รอ เรือ รอ รอ เรือ รอ ตัวต่อมาค่ะ ลอ ลิง ลอ ลอ ลิง ลอ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้คือ วอ แหวน วอ วอ แหวน วอ นะคะ ตัวต่อมาค่ะ สอศาลา สอ สอศาลาสอ ตัวต่อมานะคะตัวนี้คือสอฤาษีสอ ตัวต่อมาค่ะสอเสือสอ ตัวต่อมานะคะหอหีบหอ หอหีบหอ ตัวต่อมาค่ะรอจุลาลอ ตัวต่อมานะคะ ออ่างอ และตัวสุดท้ายค่ะฮอนกฮูกฮอ เด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้ทบทวนอ่านออกเสียงนะคะภาษาไทยครบทั้งหมดแล้วนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกทั้ง 44 ตัวนะคะต่อมาค่ะซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราเรียนกันนะคะคุณครูเมย์เนี่ยได้พาเด็กๆเขียนตัวทอนางมณโฑ แล้วก็ทอผู้เฒ่าไปแล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้หน้าตาแล้วก็วิธีการเขียนนะคะของตัวนอเนนนอแล้วก็ตัวดอเด็กดอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ยเดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะ เด็กๆดูนะเดี๋ยวครูเมย์จะ เปิดกระดานขึ้นมาก่อน เด็กพร้อมหรือยังนี่นะคะเด็กๆเห็นกระดานขาวๆแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะจะเริ่ม ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะตีเส้นยาวๆก่อนเพื่อง่ายต่อการเขียนนะคะ อาจจะไม่ตรงมากนะคะเพราะว่าคุณครูเมย์ ใช้ เมาส์ ระบบคอมพิวเตอร์นะคะนี่นะคะ ตีเส้นสองเส้นแบบนี้นะคะ โอ้เอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็ครูจะขีดตรงๆ นี้นะคะได้แล้วนะคะจากนั้นค่ะคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆเขียนนะคะเขียนให้เด็กๆดูก่อนนะคะแล้วเด็กๆก็ดูนะเริ่มจากนะคะตัวนอเนนนอนะคะคุณครูเมย์นะคะจะม้วนหัวกลมๆแบบนี้ก่อนนะคะม้วนหัวกลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะลากขึ้นไปด้านบน โค้งเข้ามาเล็กน้อยแล้วก็โค้งออกแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะโค้งลากขึ้นไปจนถึงเส้น ข้างบนเลยนะคะโค้งจากนั้นเราก็ลากลงมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเฉียงไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะแล้วก็ม้วนลงข้างล่าง แล้วเราก็ลากขึ้นข้างบนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเด็กๆค่ะวิธีการเขียนแล้วก็หน้าตาของตัวนอเนนนอนะคะเด็กๆค่ะ นอเนนนอ อีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูเมย์จะเขียนให้เด็กๆดูอีกครั้งหนึ่งนะเริ่มจาก ม้วนหัวกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะลากเส้นตรงขึ้นไป ใส่ปากเล็กน้อยนะคะคือเฉียงเข้าด้านใน แล้วก็ลากออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะโค้งคือถึงเส้นด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลากลงมาแบบนี้ค่ะ จากนั้น เฉียงขึ้นด้านหลังเล็กน้อย ม้วน นี่นะคะเด็กๆค่ะนี่คือตัวนอเนนนอ นอ เนนนอนะคะ ตัวต่อมาค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะเรียนรู้นอเนนแล้วนะคะต่อมาค่ะเดี๋ยวคุณครูไม่ลบนอเนนก่อน ตัวต่อมานะคะคือดอเด็กค่ะเริ่มจาก ม้วนหัวกลมๆตรงกลางตรงนี้นะคะ ม้วนหัวกลมแบบนี้นะคะ เฉียงลงมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะจนถึงเส้นสีดำด้านล่างเลยนะ แล้วก็ลากขึ้นไปด้านบนค่ะเด็กๆค่ะ แล้วก็โค้ง แล้วก็ลากลงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะคือดอเด็กดอ ดอเด็กดอ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ม้วนหัวกลมแบบนี้ค่ะ เฉียงลงมาด้านล่างคุณเมย์เขียนไม่สวยเลยเอาใหม่ นี่นะคะ ม้วนหัวกลม เฉียงลงด้านล่างแบบนี้นะคะ เราก็ลากขึ้นไปแบบนี้ค่ะ โค้ง แบบนี้นะคะเราก็ลากลงมา นี่นะคะเด็กๆค่ะนี่ก็คือตัวดอเด็กดอนะคะดอเด็กดอเด็กๆดูนะคะเพราะว่าเราจะทำแบบฝึกหัดนะคะคือตัวนอหนูนอแล้วก็ดอเด็กดอนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูทั้งสองตัวพร้อมกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ นอเนนะคะม้วนหัวกลมค่ะนี่นะคะ เวลาเด็กๆระบายสีนะคะเด็กๆก็จะได้ระบายถูกวิธีนะคะ นี่ค่ะจากนั้นก็เติมปากแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งขึ้นไปแบบนี้ค่ะแล้วก็ลากลงมา เฉียงไปด้านหลังนะคะแล้วก็ม้วน แล้วเราก็ลากขึ้นไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะคือนอเนนนอ สีแดงนะคะจะเป็นตัวนอเนนนอนะคะ ส่วนสีน้ำเงินตรงนี้นะคะคือตัวอะไรคะเด็กๆคะม้วนหัวกลม เฉียงลงด้านล่างแบบนี้ ลากขึ้นด้านบนแล้วก็โค้ง ลากลงด้านล่างค่ะ นี่นะคะคือตัวดอเด็กดอดอเด็กดอ ส่วนตัวสีแดงแดงตรงนี้นะคะคือตัวนอ นออะไรคะเด็กๆคะ นอเนนนอ เก่งมากค่ะส่วนสีน้ำเงินตรงนี้คือตัวดออะไรคะดอเด็กดอ เก่งมากค่ะหลังจากที่เด็กนะคะได้เรียนรู้หน้าตานะคะของตัวพยัญชนะวันนี้แล้วนะคะซึ่งต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราเรียนตัวทอนางมณโฑแล้วก็ตัวทอผู้เฒ่าไปแล้วนะคะสัปดาห์นี้คุณครูเมย์เลยพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้ตัวนอเนนนอแล้วก็ตัวดอเด็กดอนะคะทั้งหน้าตาแล้วก็วิธีการเขียนนะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือตัว นอเนนนอ นอเนนนอ แล้วตัวสีน้ำเงินตัวนี้คือตัวดอเด็กดอดอเด็กดอ เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์มาพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังแบบฝึกหัดวันนี้นะคะเราจะทำในเรื่องทักษะภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวครูเมย์จะเปิดให้ดู รอสักครู่นะคะ ทักษะภาษาไทย นี่นะคะเด็กๆเห็นหรือยัง เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ หากเด็กๆไม่สะดวกตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะสามารถ ชมคลิปคุณครูเมย์ย้อนหลังได้นะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดย้อนหลังแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปส่งการบ้านให้กับคุณครูเมย์นะ นี่นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เห็นหน้านี้กันแล้วใช่ไหมคะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำแบบ
ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทยกันค่ะ เด็กๆค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้ฝึกอ่านออกเสียงตัวพยัญชนะภาษาไทยนะคะ ครบทั้งหมด 44 ตัวแล้วนะคะ นั่นก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูก ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆค่ะหลังจากนะคะที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะจากตัวอักษร สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือเด็กๆได้เรียนรู้ตัวนอเนนแล้วก็ดอเด็กไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาทำแบบฝึกหัดเล่มนี้กันนะคะ ในเรื่องทักษะภาษาไทยนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะเด็กๆนะคะได้เรียนรู้ ตัวทอนางมนโทนะคะ แล้วก็ตัวทอผู้เฒ่าไปแล้วนะคะ แล้วสัปดาห์นี้วันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะ ก็ได้ให้ความรู้เด็กๆนะคะ ในตัวพยัญชนะนอเนนกับดอเด็กไปแล้วนะคะ ทั้งหน้าตาแล้วก็วิธีการเขียนนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ คุณครูเมย์นะคะ จะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ2หน้านะคะเด็กๆค่ะนี่นะคะก็คือหน้าตัวนอเนนนอหน้านี้นะคะนี่นะคะเห็นไหมแล้วก็หน้าดอเด็กดอนะคะนี่นะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่หน้านี้กันเลยนะคะ เด็กๆค่ะกิจกรรมนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพ อ่านออกเสียงพยัญชนะและคำตามครูนะคะ ใช้นิ้วลากตัวพยัญชนะแล้วระบายสีตามจินตนาการนะคะ นี่นะคะเด็กๆเห็นไหมหน้านี้นะคะคือนอเนนนอนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆอ่านก่อนนะคะ นอเนนนอ นอเนนนอ จากนั้นค่ะ เด็กๆนะคะ ชูนิ้วขึ้นมานะคะ แล้วเด็กๆก็รอก่อนนะคะ ดูคุณครูเมย์เขียนก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะสาธิตวิธีการเขียนใช้นิ้วลากตัวพยัญชนะให้เด็กๆดูนะคะ เริ่มจากนี่นะคะ ม้วนหัวกลมตรงนี้นะคะ ลากขึ้นค่ะ แล้วก็โค้ง อย่างแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะโค้งขึ้นไป ลากลงมา เฉียงไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ม้วน แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆคราวนี้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาค่ะ ม้วนหัวกลม ลากขึ้นไปนะคะ นี่แล้วก็โค้งเล็กน้อยโค้งขึ้นลากลงมา เฉียงไปด้านหลังนะคะแล้วก็ม้วนแล้วก็ลากขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะคือนอเนนนอ นอเนนนอจากนั้นค่ะเรามาระบายสีตามจินตนาการกันเลยค่ะนี่นะคะคุณครูเมย์ก็เตรียมสีขึ้นมาแล้วนะคะเด็กๆเตรียมสีขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อเด็กๆได้สีแล้วนะคะเด็กๆก็เลือกสี ตามความชอบเลยนะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเรามาระบายกันค่ะเด็กๆค่ะแต่คุณครูเมย์นะคะเลือกสี ที่คุณครูเมย์ชอบนะคะจากนั้นค่ะคุณครูเมย์ก็จะระบายเลย นี่คุณเมย์ก็เลือกสีเทานะคะ นอนะคะเดี๋ยวเรามาระบายกันค่ะ นี่นะคะตัวพยัญชนะของคุณก็ระบายเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาระบายคำกันค่ะ นี่นะคะ ก็หน้านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะในนอเนนอนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปทำแบบฝึกหัดหน้าต่อไปกันเลยค่ะ หน้าต่อมานะคะก็คือหน้านี้นั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมนี้กันนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะสังเกตภาพอ่านออกเสียงพยัญชนะและคำตามครูใช้นิ้วลากพยัญชนะแล้วระบายสีตามจินตนาการ เด็กๆคะตัวนี้นะคะคือตัวอะไรคะเด็กๆทราบไหม เราอ่านกันทุกวันอ่านออกเสียงทุกวันแล้วเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าตัวนี้คือตัวอะไร ตัวนี้นะคะคือดอเด็กดอดอเด็กดอก็คือเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายแบบเด็กๆนั่นเองนะคะดอเด็กดอ อีกครั้งหนึ่งค่ะดอเด็กดอเดี๋ยวคุณครูเมย์จะลากให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะวิธีการ เขียนนะคะม้วนหัวกลมตรงนี้ค่ะ เฉียงมาด้านล่างนะคะแบบนี้ ลากขึ้นไปแล้วก็โค้ง ลากลงมาแบบนี้ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ม้วนหัวกลม เฉียงลงด้านล่างลากขึ้นด้านบนโค้งแล้วก็ลากลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะดอเด็กดอดอเด็กดอ จากนั้นค่ะเมื่อเราเรียนรู้แล้วก็ฝึกลากแล้วนะคะ เรามาระบายสีตามจินตนาการกันค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวคุณครูเมย์หยิบสีก่อนนะคะ เด็กค่ะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะคะเรามาระบายกันเลยค่ะ กันเลยนะคะ นี่นะคะ เราเชียร์ลงมาด้านล่าง นี่ค่ะนี่ค่ะ แบบฝึกหัดหน้านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะทั้งสองหน้านะคะในตัวพยัญชนะภาษาไทยนะคะนอเนนอหน้านี้นะคะแล้วก็ดอเด็กดอนะคะ เด็กๆคะหากเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็อย่าลืมทบทวนอ่านออกเสียงด้วยนะคะตัวพยัญชนะทั้งหมด 44 ตัวนะคะเด็กๆสามารถเปิดคลิปคุณครูเมย์ย้อนหลังได้นะคะแล้วก็เรียนรู้ทบทวนนะคะเด็กๆค่ะ หากเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายรูปส่งคุณครูเมย์นะคะทางไลน์เพื่อคุณครูเมย์เนี่ยจะได้ตรวจความเรียบร้อยนะคะเด็กๆค่ะ เด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ในวิชาทักษะภาษาไทยเสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะคุณครูเมย์นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะเด็กๆค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะในตัวพยัญชนะนะคะ วันนี้นะคะก็คือตัวนอเนนอแล้วก็ตัวดอเด็กดอกันไปแล้วนะคะและคุณครูเมย์นะคะก็ได้พาเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะหากเด็กๆนะคะยังทำไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะสามารถดูคลิปย้อนหลังนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดย้อนหลังได้นะคะเมื่อเด็กๆนะคะทำเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายรูปส่งการบ้านคุณครูเมย์นะคะเด็กๆค่ะหลังจากที่เด็กๆวันนี้นะคะเรียนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนตัวพยัญชนะภาษาไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะก็ได้หมดเวลาแล้วนะคะในวิชาทักษะภาษาไทยนะคะอย่าลืมทบทวนกันนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวคุณครูเมย์ขอฝากอีกหนึ่งเรื่องนะคะช่วงนี้นะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะมีทั้งฝนแล้วก็หนาวนะคะเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าเด็กๆยังเล็กอยู่นะคะภูมิคุ้มกันอาจจะยังไม่เยอะนะคะ เด็กๆไปไหนนะคะนอกบ้านเด็กๆก็ควรสวมแมสนะคะบ่อยๆหยิบจับอะไรเด็กๆก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะเพราะไม่งั้นนะคะเชื้อโรคของเราอาจจะเข้าสู่ร่างกายอาจจะทำให้เด็กๆหลายคนไม่สบายได้นะคะ เด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ